สวัสดีค่ะสวัสดีกันตอนเช้าสวยๆครับผม วันนี้กำลังจัดคอนเสิร์ตกันครับคุณ ครูบาซาเขาก็ลงมาครับ อากาศก็ยังเย็นๆอยู่ครับ ผมสิเก้าโมงแหละ คนหัวกระตื่นครับเขาก็นอนลุกซื่อๆตื่นได้ดนแล้ว ดนนะครับ แต่ว่ายังมาลุกมื้อนี้ <laughs> คุณ
ไม่รู้นะแล้ว
ผู้เพิ่นไปเอาขี้เหล็กกะจนมาแต่โค้งเดียวมันใส่กระไดล่างจีหนังครับผม จีหนังเข้มไว้ใส่ขี้เหล็ก
บ่ใส่นะ
บ่ใส่บ่จังนี่ ใส่หนังต้มบ่ จีหนังกะจีอีหลีได้เผาถิ่มคักๆว่า
บ่เหลือสิได้กิน
ว่าสิได้กินง่ายๆหนังก็ได้แช่น้ำซะก่อนครับจังเผามัน ว่าวเพิ่นเฮ็ดให้สิมา ออก
อืม
ป่า เพิ่นสิเดินดงมื้อนี้เพิ่นสิเป็นพระรามเดินดง อันหนึ่งว่าสิเฮ็ดธุรกิจมืดว่าซั่นนะ อันหนึ่งว่าลูกน้องสินอนท่ากินคือกัน <laughs>
อยู่
โอ้ย <coughs> บ่ค่อยสิดีครับไข้บ่ออกอาการครับ มีน้ำมูก มีเสลด แต่บ่ปวดหัวบ่เป็นหยังกินเหล้าได้ตามสบายครับว่า ไข้ไม่แสดงอาการ อาการออกนิดหนึ่งก็คือขี้คร้านครับขี้คร้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยากนอนซื่อๆนอนท่ากินเนาะ
แล้ว
<laughs>
ไม่รู้นะแล้ว
หัวหน้าเราสิเฮ็ดให้มื้อนี้หัวหน้าสิเดี๋ยวจัดการเองว่าซั่นน่ะบ่ต้องไปนำว่าซั่นน่ะไปผู้เดียวก็ได้เพิ่นว่าเออ ลูกน้องสินอนท่ากินตั่ว บรรยากาศครับยังบ่ได้หนีไปไสอยู่ครับยังอยู่คือเก่าอยู่อยู่หม้องเก่าที่ทำการครับผม
จนยายท่องสิไล่หนีพุ่นละว่าแม่
อืม
สิไป
บ่บ่กล้าไล่ไล่แฮ่งฟ้าวไป มาอาบน้ำซื่อๆเด้ ก็ติบข้าวก็มา <laughs> บ่ได้ใช้ไฟนำเดะซุมื้อใช้แต่ตอน <laughs> มื้อใดเย็นเปิดน้ำอุ่นอาบหั้นแหละ เซาแล้วบ่เฒ่าเดี๋ยวนี้มันพออยู่บ่ ว้าว่ามันเซาแล้ว เติมอีกเติมอีก เค็มว่ามันกินเกลือ ตอนหนึ่งกินได้เบิดมื้อ เอาเบิดติ๊บหนึ่งค่ะ อ่ะปล่อยหัวหน้าเพิ่นจัดการกัน เดี๋ยวลูกน้องสินั่งท่ากินคือว่า ครับตอนนี้ก็ สิบโมงครับผมกำลังสิลงไปเฮ็ดธุรกิจมืดกันครับ ก็ยังบ่เข้าบ้านนี่ครับแต่ว่าเฮ็ดธุรกิจมืดช่วย หมอเสิร์ชก่อนจั่งสิเข้ามาจัดแจงอาบน้ำอาบน้ำครับ เออมันสิมาแล้วก็ ไปช่วยกันครับจักสิแล้วยามใด ลืมตะกร้าครับ เดี๋ยวรถลงไปจอดลุ่มครับบ่มีไผอยู่อยู่อยู่เทิงเถียงเนาะ เฒ่าน้องเต่าเพิ่นก็ไป ประพาสป่าแล้วเพิ่นไปผู้เดียว เพิ่นบ่ให้ไปนำก็เลยเออเฮ็ดธุรกิจมืดช่วยหมอเสิร์ชก่อนนั่นจั่งใดก็มาล่ะช่วยกัน ช่วงนี้ไผมีงานก็ช่วยกันครับผมเล็กๆน้อยๆก็พอได้จับเป็นจับไปบายก็ช่วยกันก็ช่วยกันได้ช่วยไปครับ เพราะว่ายามเรามาเฮ็ดมันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หมู่พวกเขาก็ไปช่วยครับมาอยู่นำกันจั่งซี้ก็เออช่วยกัน นี่ครับไปเบิ่งข้างล่างครับผมปู่เลิศไป เปิดท่าแล้ว ไปเบิ่งกันครับอยู่ข้างล่างพู้นล่ะ อ่าครับก็จอดรถไว้ข้างหลังครับผม ไปในร่มเนาะ อ๋อเบิ่งเฮ็ดธุรกิจมืดกันมื้อนี้ครับผม พักผ่อนหย่อนใจ อืม เพิ่นเฮ็ดธุรกิจมืด
ร้อยทายอุ้งหึง
ฮ้วยก็มานี่แหล้ว <laughs> ธุรกิจมืดเพิ่นน่ะบู๊ยโอบหนาปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
เว้ย
โอ
คนจากห้อนเนี่ย
้ เนาะ
เป็นทานแข็งนะ
ทำให้โดน
อันไม้นะ
ว่าหยัง
ท่อท่อ
โอ้ยตั้งไว้เด้อ พูด
เป็นยังไง
แข็ง
หยุดเปลี่ยนเกียร์หัวซักคนจนตก
เนี่ยมันดีดโพดบ่
ขนาดอันนั้น ไม่ได้หยุดเออ
โอ้ย
เปลี่ยน เปลี่ยนไปโดนยังไข่ตัวนั้นสิหักเลยมันดึงมามาเนาะเนี่ย ดึงจนม้วนจนคิวหลุด เปลี่ยนเกียร์ก็เป็นเบรกนะยัน
มันเข่งคือมันยืด
คิง ค่อยๆเด้อหันคิงอะนะ
ไปออกนิดเดียว
กระสอบโต๊ะที่หน้าหนามาเลยสุด
อ่าครับเฮ็ดธุรกิจมืดกัน ได้เลยได้นี่ก็ได้ใช้สอบดิ โอ้ยแรงซ้ำ ว่าจะถือสุด
โอ้ปากใจได้โง่ไปไปต่ำ
เออ เอาโลด
ไม่น้อยมันกรอบ สูงสูงมันอยู่กัน เขาก็จะให้เสริมว่าเนี่ยเขาจะเสริมว่าก็เจ้ารักก็เรื่องหน่อย
อืม มันมันพอลงหมดติ
เออมันอยู่ก็สุดละ
<laughs>
ไอ้น้ำกันจะเชื่อใช่ไหม ว่าพวกจะเห็นผู้อื่น ที่มีอย่างนี้เขาว่าของเรา
ผู้ใดตัดเกษตรบ่
เรียกแล้ว
อยู่ฟังพุ่นเด้อ
เดี๋ยวผมไปเฮ็ดเวียกบ่
ยังอยู่ตัว มันไปหน่อยก็ไปตัวหน่อยไหมจับเฮ็ดเวียกได้ยังนี่ หน้าออกแล้วจากทั้งพุ่น หน้าออกแล้วจากทั้งพุ่นมามาเข้าทั้งนี้แล้ว อุ้ย เสียงดังว่ามันขวดแตก
นั่นแหละภาพเห็นซ้ำกี่ลายนี่บ่อ้วน เห็นซ้ำกี่ลาย อ่ามามีพวกมีพวกข้ากระสอบแล้วเอาเรื่องกรอบกรอบนี้ไปชุบเลย กันไม่ไงเป็นที่
เสียงอยู่ฟังหินนะ แม่นบ่คือบักตูบ่
เออยันมันสูง
มันมาตัดหยังบักตูคือจังมันมันแล้วล่ะ
ไม่มันทานเรื่อยก็มันจะไม่นำ มันอยู่ก่อนที่
เอาพ่อยกได้เนาะ เอาพ่อยกได้เนาะ เตรียมไรจะไปหายเอาไหม
ตั้งไว้ลุ่มซะก่อนเลี้ยงเลี้ยงเลย
นี่หยัง
มันต้องขึ้นที่เดียว
ไว้ ทำเก่าหั่น
แล้วมันข้างขึ้นไปทั้งตัว
เลี้ยว โอ้ใหญ่ดี
คุณย่อเสียดูวุดวุด
นี่ครับการเฮ็ดธุรกิจมืดก็ได้จะเป็นแนวนี้ล่ะครับมืออาจสิดำแหน่จักหน่อย มันก็เป็น วิถีชีวิตของชาวบ้านแบบหนึ่งครับผมหา วิธีหาเงินแหน่หาไว้ใช้ในครอบครัวแหน่ครับผมพวกถ่านหยังก็ จำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องเฮ็ดครับ ไม้ก็เป็นไม้รวมครับบ่แม่นบ่แม่นไม้สงวนเนาะ เป็นไม้กระบกที่ ขายต้นให้เขาไปเฮ็ดเป็นไม้ประดับครับ ต้นนี้ยังเกาะเพิ่นเอิ้น โศกๆเสิกๆนี่ล่ะพูนทรัพย์เออต้นพูนทรัพย์ครับเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่จากกระบกเป็นพูนทรัพย์ ก็กิ่งก้านน้อยๆมันเหลือก็ตัดมาลงถ่านลงเตานี่ครับผม บ่เฮ็ดเป็นฟืนก็เฮ็ดเป็นถ่าน ครับตอนนี้การเฮ็ดธุรกิจมืดเราใกล้สิ เสร็จสิ้นแล้วเนาะเหลือแต่บรรจุกระสอบครับผม เออนะผู้เลิศอยู่ข้างในมันคูๆเคลียร์ๆข้างในพุ่นนะ กวดเอาล่ะ แค่นี้ครับก็จับยัดใส่กระสอบกระสอบไปเรื่อยเนาะ มาบึ้มมาแล้วใส่กระสอบขึ้นรถแตกครับ เป็นแทงงามอยู่
นี่เนาะน้ำทงน้ำชากับความ จอด ข้างรถรถ
โอ้ยกินแล้วติดคอ อุ้มมากก็ได้ แต่มันเบิดปวดปวด ว่ายังบ่เศร้ามีหยังเลย
อืมมีปั๊มมันบ่มีสุด
มันขึ้น ยังมื้อแรกยังควรถ่วมหัวอยู่สองถุง ก็จะเบิด ปล่อยก็ปล่อยหูเดียว
ควนออกก็ปิดโลดที่คือบักเสีย มึงไหมคือว่า ควนหลายแม่ก็ปิดโลด
ผมนอนไป
ไม่น้อยเบิดมันเศร้า
เรากูบ่เบิดบ่เข้าจักเที่ย แต่ฝนบ่ตกครับ ฝนตกค่ำน้ำไหลซึมมันจะ ท่วมหูข้างในนี่
มันเย็นสิ้นใจ อูด
ผู้ใดพามันเกิดเนาะ
คือผู้บอกมันอยู่ดอกคือมันต้องไปเฮ็ด
ให้ก็มาตาย
หน้าดำเบิด คือขี้ตมโอ้แล้วไปไหมก็ ระเบิดบ่ระเบิดจนได้ปั่นเลย
ไว้แซงหัว
มันมันโซล่ามันก็ช่วยหยังบ่ได้ดอกอยู่ทางไหนมันอบเนาะ มันบ่ลุกซ้ำเนี่ย
เนี่ย มีอากาศมันก็ใช้ได้อยู่
มันหูดังไฟ มีทานอยู่เดี๋ยวขี่ก็ไปลงไปบ่ได้กระดับบัดนั้น
น้ำออกท่วมถึง
ยังดีอยู่ อืม
ไม่ดีอยู่จักเนี่ย หอดห่างเอา มันนั่นแหล้วมาใส่
ก็กล้วยชอบ ตกกลาง ใส่ไปก้อนก็กล้วย มันก็กล้วยกินที่เขา
นี่บ่ทันสุด
แล้วครับการเฮ็ดธุรกิจมืด ก็แล้วเรียบร้อย สภาพสภาพเล็บแก็บแขนขากัดสีดำตามธุรกิจนะครับ
นี่ตัวนี้ น้ำภูเขาเลยผมมัน ห่างพิมพ์ ยัดลงหลุมสิ เดินเก่าคือลบไปลบมา
มันก็หันเอาเก็ตมันครับ
เขาไปห่าง
<laughs> ตอบรู้
ไอ้นี่กูออกเนี่ย บ่ได้จากแดดจากนี่
เห็นไหมครับนี่แหละครับเหลือเท่านี้เนาะเฮ็ดแล้วก็ได้ นะ <laughs> ดำครับผมสำหรับคลิปเฮ็ดธุรกิจมืดก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนครับผม พ้อกันคลิปต่อไปครับผมก็สิได้เข้าบ้านนะครับผมไปอาบน้ำอาบในก่อน
ท่านี้ก็โย
ก็พ้อกัน คลิปต่อไปเนาะ โชคดีมีความสุขครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจนะครับเด้อ สวัสดีครับ